ไฮโซพกเคลื่อนไหวด่วนทันทีที่เห็นคลิปนี้ของอั้ม หลังออกมาประกาศปิดฉากสถานะคนรัก ถอยหลังกลับไปที่คำว่าเพื่อนกับไฮโซพกประธานวง ซุปตาสาวอั้มพัชราภาก็ควงแก๊งเพื่อนสนิทอย่างเอ ศุภชัย แหวนแหวน แนนชุมพิชา น้องสาวของหนิงปณิตา บินไปเที่ยวชิลๆที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส พร้อมแชร์ภาพท่ามกลางบรรยากาศสวยๆให้ดูกันรัวๆ โดยภาพล่าสุดของสาวอั้ม พร้อมแคปชั่นว่า ง่วงสุดๆ ซึ่งมีแฟนๆเข้ามาชื่นชมกันมากมาย ว่าสวยมากๆ ขนาดหน้าง่วงยังสวยเลยแม่ และอื่นๆ ในขณะที่เพื่อนซี้อย่างหนิงปณิตาก็เข้ามาแซวว่า ดูแลตัวเองด้วยนะแม่ ลูกอยู่นี่จะไม่ดื้อไม่ซน ไม่ทำหัวหยิก ว่าแต่แม่สวยจุง ส่วนอดีตคนรู้ใจหมาดๆอย่างไฮโซพก ก็เข้ามากดไลค์ในไอจีของอั้มด้วยเช่นกัน ก่อนจะตรงดิ่งไปคอมเมนต์ใต้คลิปของสาวแนนชุมพิชา ที่แกล้งสาวอั้ม ด้วยความเป็นห่วงว่า เฮ้ย นางเป็นอะไร โอเคหรือเปล่า เล่นเอาชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ดีอกดีใจกันใหญ่ พร้อมตั้งข้อสังเกตว่า เหมือนสัญญาณรักของทั้งคู่จะดีขึ้น ส่อแววว่าไฮโซพกอาจจะเดินหน้าง้อสำเร็จแล้วหรือเปล่า เรียกว่าเสียงเชียร์สนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณค่ะ